มื้อนี้พามาอยู่ทางตลาดอันนัดโคกระบือทางบ้านนางัวพี่น้อง อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครพี่น้อง เพิ่นเปิดทุกวันเสาร์วันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ งัวหลายอยู่พี่น้อง เวลาเฮามาหาซื้องัวซื้อควายก็สอบถามดีๆเด้อพี่น้องเด้อ งัวมันบ่ได้ มันมาหลายพ่อพันธุ์แม่เด้อพี่น้อง นายฮ้อยก็มาหลายทิศหลายทาง ลางคนก็เพิ่นก็ซื่อสัตย์อยู่ ลางคนเพิ่นก็อาจสิบ่ปานใดพี่น้อง เพิ่นอาจสิอยากได้เงินเฮา เพิ่นก็สิตั๋วแหน่จักหน่อยเล็กน้อย แต่ว่าเฮาก็สอบถามดีๆพี่น้อง สอบถามเอา ถ้าเฮาบ่สอบถามดีๆ เวลาซื้อไปแล้วมันมีปัญหา จะคืนกัน เพิ่นคืนบ่ได้เด้พี่น้อง ก่อนซื้อเฮาต้องตกลงกันก่อน สอบถามดีก่อน มีลูกหรือบ่มีลูก มีตำหนิหรือบ่มีตำหนิ สอบถามกันดีๆ สัญญงสัญญากัน เอาเบอร์โทรกันเรียบร้อยพี่น้อง อย่าซื้อปากเปล่าซื่อๆเด้ คันเป็นราคางัวเนื้อน่ะเบิ่งเนื้อพี่น้อง เบิ่งเนื้อเอา มันเนื้อพอแล้วเอาโลด ถ้าเป็นงัวเลี้ยงก็ต้องเบิ่งแน่ ตำหนิมัน ขาทกขาถอนพี่น้อง หรือว่างัวหมันอย่าซื้อไปเลี้ยงเด้ มันบ่ได้
ซื้อโลด มันจังบ่ได้มีลูก มันจังเอานี่
มันจังไปเลี้ยงลูกยากบ่ ห้อยผมบอกว่างัวหมันก็ซื้อเอาโลด
มันจังบ่ได้ลูก มันจังบ่ได้เลี้ยงหลายตัว
มันจังบ่ได้เลี้ยงหลาย นี่พี่น้อง
ซื้อตัวเดียวนั่นเลี้ยงคน
เนาะ สัญญากันกับพ่อค้าดีๆเด้ พ่อค้ามันก็มีหลายแบบเนาะ
ว่ามีคู่แบบเด้อ
มันบ่มีแบบเดียวเด้
ขาทกขาถอน
เออ ขาทกขาถอน หมันหรือบ่หมัน สอบถามดีๆ ตกลงกันคักๆจังซื้อ บ่แม่นว่าเห็นเป็นงัวแล้วขึ้นรถบ่ได้เด้เนาะ
จมยังผู้เดียว
บอกพี่น้องเฮานี่แหล้ว เวลาซื้อเวลาขายกัน ให้สอบถามกันจบเจีย สัญญากันดีๆ ลางเทื่องัวมันมีปัญหาบัดคืนกันเด้พี่น้อง แต่ว่างัวหลายพี่น้องมื้อนี้ หลายพี่น้อง ตลาดนางัว ทุกวันอาทิตย์ ผู้ใดต้องการอยากได้งัวแล้วมารอเอาเด้อพี่น้องเด้อ จะแม่นมันหลายมื้อนี้ ราคาก็พอฟังอยู่ช่วงนี้ งัวนมงัวน้อยพี่น้อง <laughs> งัวนม ผู้ใดอยากได้งัวนมแล้วมาเบิ่งเอาโลด มันเบิดแล้ว เบิดแล้ว
แล้วมันซื้อได้บ่ มันซื้อเก่า
ตัวนั้นขายแล้วตัวนั้น
ขายแล้ว เอาหา
ซื้องัวขาวแล้ว
งัวขาวโบด ดินโบด เท่าไหร่
500
บ่มีนะ
เออ จะว่าผมก็เพื่อนเขา
เอา แล้ว 300-500 ละขายเลยนี่
แม่นอยู่
เออ งัวคนมันงามไหน 150 เซนติเมตรพุ้นน่ะ
โอ้ 150 พุ้นน่ะ
แล้ว 300-500 มีแล้วบ่หลาย
โอ้ย ขายโลด ขายโลด
ไปมันเพิ่งไปได้รุ่นนี้เนี่ย
ไปขายเขาอีก
เออ
ที่ไหนบ่ได้ทำ
เนาะ
จะมาบอกหนูคอยแล้วนั่น
มันได้ขายไว้ ขายถืกมันได้ขายไว้ได้เลย
ขาย
ฮะ
คืออยู่หันขาย 500 ไม่เอาหลายเลย
โอ้ ตัวละ 500 บ่เอาหลายเพิ่นว่า
500
เอาตัวละ 500 ว่าซั่น โอ้
เซล มันลืมเลยโหเจ้าบ่ เอาไปห้าคนเหรอ
สองตัวนี่ 29 พี่น้อง เป็นงัวเถิกงัวผู้ ราคา 29,000 งัวเถิก สำหรับผู้ต้องการงัวเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ 29 ว่าติ โอ้ ของห้อยไล่เด้เนาะ เบอร์เฮาเบอร์เท่าไหร่ล่ะ
093
093
094
094
8709
8709 เนาะ ห้อยไล่ ผู้ใดสนใจก็ฟ้าวโทรเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้พ่อพันธุ์ใหญ่ งัวเถิกใหญ่พี่น้อง เจ้าของบ่มีเด้ แม่ลูก ลูกเถิกเนาะ ลูกแรกบ่ ลูกแรกบ่ โอ้ ลูกแรกพี่น้อง ลูกแรก แม่มันสมล่ะ โอ้ แม่ท้องว่าง แม่สูงเท่าใดล่ะ โอ้ 104 พุ้นติ 140 บวกเพิ่นว่าพี่น้อง ราคาเท่าไหร่ โอ้ ราคา 40,000 เนาะ ต่อรองเอาเนาะ อันบ่คือเถิกมันแม่นบ่ เถิกใหญ่นั่น บ่แม่นเนาะ มีแม่เดียวนี่ มีแม่เดียวพี่น้อง ของมันห้อยแผง ห้อยแผง เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
84
084 154 0204 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจอยากได้งัวเลี้ยงพี่น้อง แม่ลูกนี่ ฮ้องไว้เท่าไหร่ก็เฮ้อ 40,000 เนาะ ราคาต่อรองเอาพี่น้อง นี่ต่อรองเอาเด้อ ห้อยแผง ห้อยแผงพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรมาเลยเนาะ ราคายังคือเก่า ราคามันมีสิแพงไปหนาเนาะ มันใหญ่ไปเรื่อยเนาะ นี่พี่น้อง หาเจ้าของแน่พี่น้อง ผู้ใดหาจะได้งัวงามไปเลี้ยงเนี่ย นี่บ่ เท่าใดราคามันตัวนี้
45 ขายเลย
45 ขายได้เนาะ
ขายได้
45 พี่น้อง เพิ่นว่าขายได้เลย สูงเท่าไหร่ล่ะนี่ สูง 104
40 บวกนี่ติ
40 บวกพี่น้อง ราคาเดียวกันเบิดซุโต
ตัวนั้น 37
โอ้ อันนี้บ่
เออ อีมุม 37
อีมุมนี่ 37 พี่น้อง มุมนี่ แล้วความสูงก็สูงส่ำกันเนาะ ราคา 37 อันแม่นี่เด้
47,000
อันนี้ 47 มีลูกพร้อมบ่
ลูกมัน
โอ้ นี่ลูกพร้อม 47 พี่น้อง ลูกแดงยังครึ่งอยู่
แดงลูกเถิกคือท้อง 4 เดือนนี้แล้ว
ลูกเถิก เออ แม่ท้องอีกล่ะ เพิ่นว่าแม่ท้องอีกแล้ว 47 พี่น้อง อันแม่นี่เด้ แม่นี่ 22,000 พี่น้อง 22,000 แล้วตัวนั้น 47 ลูกผู้ อันแม่มุมนั่น 37 แม่ฝากกันไป
แม่แดง 47
47 พี่น้อง ผู้ใดสนใจละฟ้าวโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ มาซื้อไปเลี้ยงแหน่ จะมันถืกงัวช่วง ของห้อยขวัญเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
065
065
016
016
3328
3328 พี่น้อง มาพี่น้องมา ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาเลยพี่น้อง
เยี่ยวหยาอะไร
เนาะ <laughs> เมื่อยเกี่ยวหญ้า เมื่อยแก่แล้วเนาะ นี่พี่น้อง งัวมีแต่ตัวงาม หันมักงามมันก็ราคามันก็ธรรมดาจักหน่อย ตามเนื้อผ้ามันเนาะ อันของดี อันงามมันก็แพงจักหน่อย เอาไปได้แม่ดำๆ นี่ เขาห้อยแอดขายแล้วบ่ จักบาทได้แม่ดำนี่ 23 เพิ่นว่าซื้อแน่พี่น้อง มาซื้อไปเลี้ยงแน่ว่าซั่นเพิ่นว่า ราคา 23 หนึ่งเพิ่นว่า นี่พี่น้อง ราคา 23,000 แม่นี่น้อยนี่ก็แม่น คนละเจ้าเนาะ ของพ่อแอด อันนี้พี่น้องพ่อแอด เบอร์เฮาเบอร์ไหนล่ะ 098 703 6326 23,000 เนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่า 23,000 ว่าซั่น ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่ลูกนี่แม่ ลูกดำแม่ก็ดำพี่น้อง นี่ ลูกเถิก ราคาต่อรองเอาพี่น้อง ของพ่อแอด มาฟังนี่พี่น้อง งัวงาม งัวแดง พระเจ้าซื้อแล้วบ่ คนคือหลายแท้ ซื้อแล้วบ่ยาย โอ้ ซื้อหลายปานใดแล้วนี่ 35,000 มาแต่ไสบ้านเฮา
อยู่บ้านดอนยานาง
บ้านดอนยานาง โอ้ ซื้อแล้วตินี่
40,000 อยู่
35,000 หรือ 40,000 เพิ่นไปส่ง เพิ่นไปส่งบ่ล่ะ เอา เพิ่นคือบ่ส่ง
ขายถืกได้กำไรเหลือ
โอ้
เหลือเฮ็ดใบเหลือซื้อสู้กินแล้ว เหลือเงิน 200
เหลือ 200 ก็ได้มันนั่น โอ้
บ่ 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 บ่ได้
เนาะ โอ้ คือได้งัวงามไปเลี้ยงแท้
ขาย
จักตัวเราอยู่บ้านน่ะ ห้าละ มีก็งามแบบนี้บ่ โอ้ บ่งามปานนี้เนาะ โอ้ บ่หนังเนาะ แม่บักใหญ่แม่ เพิ่นว่ามีลูกบ่ล่ะนี่
เพิ่นว่ามีล่ะ บ่มีก็ย่า
บ่มาโซกันล่ะ ผมก็จะแกะออกกันล่ะ
เอาใจออกแนวใด
ว่าเฮ็ดมาหลายแล้ว เพราะว่า
เนี่ย
อย่าไปเชื่อคน เชื่อเจ้าของ
เชื่อเจ้าของโลดติ
คนมันดวงไผดวงมัน
ดวงไผดวงมันเนาะ โอ้ ประกันมันหรือประกันมันให้เพิ่นเหรอ บ่ โอ้ บ่ประกัน
ขายราคาสิ้นเลย
โอ้ ขายเป็นสิ้น
ว่า 32
โอ้ 32 เพิ่นว่าขายราคาสิ้น โอ้ย บ่ได้ประกันให้เด้เนาะ เออ ขายแล้วแล้ว เพิ่นว่าขาย
เพราะว่าจะเอามาแก้มือให้
ขายราคาสิ้นเพิ่นว่า ขายเป็นราคาสิ้นแล้วว่าบ่ได้ประกันว่าซั่น นี่แหละพี่น้อง ผู้ใดซื้อก็ อันบ่มั่นใจก็คุยกันดีๆ แล้วพี่น้องเด้อ ของห้อยเดียวก็เมื่อกี้นี่แหละพี่น้อง ของห้อยยง ห้อยยงเพิ่นว่า 38,500 เพิ่นว่า เป็นแม่ลูกแม่ท้องว่าง ลูกเป็นตัวผู้ ลูกผู้พี่น้อง เพิ่นว่า 38,000 กับ 500 ว่าซั่น ของห้อยยง ลูกผู้ลูกด่างจักหน่อยพี่น้อง ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงแล้วโทรหาห้อยยงเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์เมื่อกี้นี่แหละพี่น้อง เบอร์ตัวงัวขาวๆ ตัวเมื่อกี้นี่แหละ เบอร์เดียวกัน เจ้าเดียวกันพร้อมเจ้าของงัวนี่พี่น้อง เบิ่งหางมันเลย หางลาบดินอยู่พี่น้อง 38,500 ราคาต่อเอาพี่น้อง ต่อรองเอา ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ของว่าแม่นางงามๆ พี่น้อง เป็นตาเลี้ยงอยู่ดิ ฮะ เพิ่นว่าลูกบัก KF พุ่นเด้ 31 อีกเนาะ โอ้ พี่น้อง งัวแม่นาง เกลี้ยงอุดหลุดอยู่ ราคาเท่าไหร่ ราคาเพิ่น ราคา 25,000 พี่น้อง ราคานี่ยังต่อได้อีกเด้เนาะ ส่งจักโลล่ะส่ง บ่ฮอด บ่ให้กาย 100 เนาะ วาง 100 ถอยลงมานี่พี่น้อง ราคา 25,000 เป็นงัวยังน้อยๆ อยู่เด้พี่น้อง มาแม่เดียวนี่บ่มื้อนี่ โอ้ นี่พี่น้อง ราคา 25 เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บักเถิกหนึ่งเนาะ อันนี้งัวเนื้อบ่นี่ พ่อพันธุ์บ่ได้ พ่อพันธุ์ก็ได้บ่ นี่พี่น้อง จักบาทบักเถิกใหญ่นี่
บักเถิกนี่เปิดไว้ 42
42,000 ราคาต่อเอาเนาะ พร้อมส่ง พร้อมส่ง 100 โลลงมานี่พี่น้อง ห้อย
พัน
ห้อยพัน เบอร์โทรติดต่อเบอร์
098
098
920
920
5529
5529 พี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาเลยพี่น้อง โทรมาเลย